สวัสดีครับ วันนี้ผมไอซ์นะครับจาก มาสด้า พระนครสาขาเกษตร-นวมินทร์ช่อง Mazda by Ice เดี๋ยววันนี้ไอซ์จะมาพาไปดู Mazda 2 โฉมใหม่นะครับ ที่เพิ่งปรับปรุงหน้าตาออปชั่นกันมา แล้วก็พิเศษอยากให้ดูว่าคันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นในราคาเพียง 599,000 บาท ไม่ข้าม 600,000 บาท เป็นรถอีโคคาร์เครื่อง 1,300 แบบนี้ สามารถแต่งให้มันหล่อถูกใจ ดูเตะตาทันสมัยมากขึ้นได้แบบนี้กับชุดแต่ง Extreme นะครับ รอบคันก็จะประกอบกันด้วยสเกิร์ตด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังไหนพาไปดูกันว่า แค่รุ่นเริ่มต้นน่ะ ก็ทำให้น่าดึงดูดน่าสนใจได้มากขึ้นยังไง เดี๋ยวพาไปชมกันครับ เรามาเริ่มในส่วนของด้านหน้าของ Mazda 2 ตัว C รุ่นเริ่มต้นแบบนี้กันก่อนนะครับ อย่างคันนี้เป็นสีเทาดำ Machine Grey สีเทาดำของ Mazda จะฉ่ำเงากว่าปกติ สีนี้เป็นสีพิเศษที่ต้องเพิ่มเงิน 10,000 บาทนะครับ ตัวกระจังหน้าคันนี้ได้ดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ตัวคิ้วจากของเดิมเป็นโครเมียม ตัวนี้จะไปทำเป็นสีดำให้มันดูดุสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยครับจะกลายเป็นดีไซน์แบบปิดทึบแล้วนะครับ ตามสมัยนิยม แต่กระจังหน้าตัวนี้ขึ้นอยู่กับสีที่ลูกค้าออกด้วย ถ้ารถสีขาวก็จะได้กระจังหน้าสีขาวนะครับ อยากดูสีไหนลองทักไอซ์กันเข้ามาก่อนได้ ย้ำว่ารุ่นนี้คือรุ่นเริ่มต้น สามารถตกแต่งสเกิร์ตแบบนี้ให้มันดูสปอร์ตเตะตามากขึ้นได้นะครับ ในราคาแค่ 599,000 บาท อย่างชิ้นล่างตัวนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตหน้าของยี่ห้อ Extreme นะครับ ตัวคลิปแดงตัวนี้เป็นสติกเกอร์ที่เขาติดมาเพิ่มเติมให้ลูกค้าสามารถเลือกที่จะติดหรือไม่ติดก็ได้สั่งไอซ์ได้เลยนะครับ ในส่วนของไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ดวงแก้วแล้วนะครับ เป็น LED สีขาว แล้วก็มี Daytime Running Light มาให้แล้ว เปิดปิดอัตโนมัติ เวลาแสงไม่พอเปิดให้เองนะครับ นี่แค่รุ่นเริ่มต้นนะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED เปิดปิดอัตโนมัติให้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างและออปชั่นอื่นๆ ภายในเพิ่มเติมกันต่อนะครับ พอมาดูในส่วนของด้านข้างรุ่นเริ่มต้นแบบนี้นะครับ สำหรับตัวรุ่นเริ่มต้นจะได้เป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบแบบนี้ 15 นิ้วนะครับ เช่นกัน Mazda ต้องการทำความแตกต่างระหว่างสี ฝาครอบตัวนี้จะได้เป็นสีดำพื้นสีดำคลิปด้วยสีบรอนซ์เงิน ขึ้นอยู่กับสีรถที่ลูกค้าเลือกเหมือนกันนะครับ ส่วนของสเกิร์ตด้านข้างที่ทางร้าน Max XR ร้านชุดแต่ง Extreme ติดเพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นชิ้นนี้นะครับ ลากยาวเนี่ยซุ้มล้อหน้าถึงซุ้มล้อหลังเลย ด้านประตูหลังเนี่ยจะมีเป็น 2 ชั้นนะครับ แล้วก็เช่นเดิมคลิปสีแดงเราสามารถที่จะเลือกให้ร้านคลิปหรือไม่คลิปมาก็ได้นะครับ ตัวมือจับประตูก็จะเป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับ สามารถเปิดปิดได้ซ้ายขวานี่เลย ทาง Mazda ทำปุ่ม support มาให้ทั้งประตูคนขับและคนนั่งนะครับ เผื่อว่าเราจะไม่ได้เข้ารถ เราจะมาของประตูด้านคนนั่งด้านข้างก็ได้เช่นกัน พอมาในเรื่องกระจกมองข้างชิ้นนี้นะครับ จะมีไฟเลี้ยวให้แล้วตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับ ย้ำอีกทีว่าตัวที่ไอ้ถ่ายให้ดูนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวให้แล้วนะครับ สังเกตว่าไฟเลี้ยวตรง กระจกมองข้าง Mazda ของเราเนี่ย จะหักมาถึงมุมในเลย มีประโยชน์ยังไง ถ้าเราเป็นมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านขวานะครับ มาขนาบข้างอย่างนี้แล้ว เราเป็นคนขับรถขณะที่เปิดไฟเลี้ยวซ้าย ทางมอเตอร์ไซค์หรือรถข้างๆเราจะรู้นะครับว่าเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายอยู่ ในส่วนของด้านท้ายรุ่นเริ่มต้นย้ำนะครับ รุ่นเริ่มต้นเรามีเซ็นเซอร์หลังให้แล้ว 4 จุดนะครับ พร้อมกล้องมองหลังขณะถอยหลังให้แล้ว แค่ตัวเริ่มต้นนะ แล้วยิ่งคันนี้ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันที่เราเห็นจะเป็นสเกิร์ตชิ้นหลังของ Extreme เช่นกัน เวลาเราติดสเกิร์ตหลังของ Extreme อะครับ มันจะเป็นปลายท่อเสียคู่ ด้านซ้ายชิ้นนี้นะครับ ที่เราเห็นมันจะเป็นท่อหลอกนะ แต่พอด้านขวา มันจะเป็นท่อจริงๆที่โรงงาน Mazda เขาให้มา พอมันเป็นท่อหลอกแบบนี้ปลายท่อลักษณะไม่เหมือนกัน ทางร้านเขาก็จะติดปลายท่อให้มัน balance กันซ้ายขวาให้มันเหมือนกันดูไม่แปลกนะครับ ก็จะดูสปอร์ตมากขึ้น เป็นท่อไอเสียคู่มาให้เลย ด้านหลังไฟท้ายนะครับ ก็จะดีไซน์แบบนี้พร้อมฟอนต์ตัวใหม่ Mazda 2 นะครับ ฟอนต์โลโก้ Mazda ตัวใหม่ ตัวสปอยเลอร์หลังเนี่ย ไม่ว่าลูกค้าจะติดสเกิร์ตหรือไม่ติดนะ ทางโรงงาน Mazda เขาให้มาอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองด้านท้ายของ Mazda 2 4 ประตูตัวเริ่มต้น ลืมแจ้งว่าของ Mazda 4 กับ 5 ประตู แล้วแต่ลูกค้าชอบเราขายราคาเท่ากันนะครับ ไหนๆมาด้านท้ายแล้วเดี๋ยวจะเปิดท้ายให้ดูว่า กว้างขนาดไหนสำหรับรถไซส์เล็กขนาดนี้นะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเดี๋ยวเอาถุงพลาสติกออกก่อน นะครับ ก็จะกว้างขวางพอสมควรเลยนะครับสำหรับ Mazda 2 4 ประตู เปิดมาเสร็จปุ๊บ รุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่ให้แล้วนะครับทาง Mazda จะให้เป็นปั๊มลมและน้ำยาชุดปะยางฉุกเฉินมาให้แบบนี้ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายแบบนี้ ถ้ารู้สึกว่าเก็บไม่พอสามารถพับเบาะได้อีกนะครับ โดยการดึงสลักซ้ายขวาจากด้านท้ายรถแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เอี้ยวตัว ไม่ใช่เข้ารถนะครับเอี้ยวตัวไปพับเบาะอีกทีนึงแบบนี้นะครับเปิดประตูหลังมาเมื่อกี้เราดึงสลักไว้แล้ว คราวนี้มันพับแยกกันได้ซ้ายขวา พื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังกับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็จะทะลุกันแบบนี้เลยนะครับที่เขาทำพับแยกให้กันซ้ายขวาอย่างเงี้ยเผื่อว่าเราไปกับเพื่อนกัน3คน4คนเพื่อเรายังนั่งได้กลับบ้านนะครับแล้วฝั่งนี้ขนของยาวๆอาจจะเป็นไม้ม็อบไม้กวาดทีวีอะไรอย่างนี้แล้วแต่ว่า ของที่ลูกค้าจะขนกลับบางทีขนของยาวไง เราก็ยังกลับได้เหมือนเดิมหรือถ้าเรา ไปกันแค่2คนจริงๆสามารถพับเบาะ 100% แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็นั่งแค่คู่หน้า แล้วเราก็ขนของกลับบ้านได้เต็มอัตราเลยนะครับ แบบนี้เลย รถไซส์เล็กราคา 599,000 บาท ใช้งานได้อเนกประสงค์ครบถ้วน นี้เราปิดท้ายรถกันแล้วก็ให้ดูกล้องมองหลังเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับของ Mazda ก็จะอยู่ด้านนี้รุ่นเริ่มต้นเราให้มาแล้วนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์หลัง อีก4จุดเลยมีตรงกลาง2จุดแล้วก็มุมกันชนซ้ายขวาอีก2จุดนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูในรถว่า เวลาถอยแล้วภาพจะขึ้นมาแบบไหนนะครับ ก่อนเข้าไปในรถให้ดูกุญแจนะครับได้เป็นดีไซน์ใหม่และแบบนี้เหมือนรุ่นพี่ CX-30 Mazda 3 นะครับจะเป็นกุญแจสี่เหลี่ยมดีไซน์ใหม่ เผื่อใครจะหาเคสนะครับก่อนออกรถหรือออกรถไปแล้วว่า Mazda 2 รุ่นใหม่ได้กุญแจยังไงเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับตัว4ประตูจะมีปุ่มเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทมาให้ด้วยนะครับกดค้าง นะครับ ฝาท้ายก็จะเด้งขึ้นมาให้เรานิดนึงเราสามารถเปิดแมนนวลมือได้เลยแบบนี้นะครับ อันนี้ก่อนเข้าตัวรถให้ดูคอนโซลหน้าสวยๆวัสดุตกแต่งการประกอบของ Mazda รุ่นนี้ก่อนนะครับ แค่รุ่นเริ่มต้นที่เราเห็นนี้ทาง Mazda ก็จะให้เบาะหนังสีดำมาแล้วนะครับ แบบนี้เลย นะฮะ หรือใครไม่ถูกใจอยากทำให้มันเป็นสีแดงสีครีมตามสไตล์ตัวเอง ลองทักกันปรึกษาไอซ์กันเข้ามาก่อนได้นะครับ ตัวเบาะรุ่นเริ่มต้นแบบนี้ยังเป็นปรับแมนนวลมืออยู่นะครับ แต่ว่าเพียงพอต่อการใช้งาน สามารถขึ้นลง และเอนได้นะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปสตาร์ทดูว่ามีออปชันอะไรบ้าง เราขึ้นมาในรุ่นเริ่มต้นของ Mazda 2 นะครับ ย้ำอีกทีตัวนี้ตัวเริ่มต้นมีปุ่มสตาร์ทให้แล้ว กดปุ๊บ เรือนไมล์ที่ได้ก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ด้านขวามือเป็นข้อมูลการขับขี่สามารถเปลี่ยนได้เป็นเลขดิจิตอลนะครับ ด้านซ้ายรอบเครื่องความเร็วเป็นมาตรฐานปกตินะฮะ จอให้มาแล้ว เมื่อกี้ติดค้างกันไว้ด้านท้าย เวลาเราเกียร์ถอยหลัง ก็จะมีกล้องมองหลัง ขีดบอกระยะ แล้วก็เซ็นเซอร์บอกระยะให้เลยแบบนี้ 4 จุดนะครับ มุมซ้ายมุมขวาตรงกลางอีก 2 นะครับ อันนี้ก็กันชนท้ายเรานะครับ มีขีดบอกระยะ 150 130 ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วก็ พวกฟังก์ชันจอต่างๆ จอตัวนี้ลูกค้าสามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto ฟังเพลง JOOX Spotify ใช้ Google Map ลิงก์ขึ้นจอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคอนโซลหน้ารุ่นเริ่มต้นก็จะให้เป็นพลาสติกดำเงาแบบนี้ แต่ว่าไม่ใช่ดำสนิทนะ มันจะเป็นลายแบบ มีลูกเล่นหน่อยนะครับ แล้วก็แอร์ รุ่นเริ่มต้นให้มาเป็นแอร์อัตโนมัติแล้วนะครับ ก็คือสามารถเปิดออโต้ตั้งอุณหภูมิได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นช่อง USB 2 จุด สามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ ช่องชาร์จไฟมีฝาปิดให้เรียบร้อย ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆ น้อยๆนะฮะ ด้านซ้ายมี multifunction ให้แล้ว ลืมแจ้งว่าตัวนี้การปัดน้ำฝนเราเนี่ยครับ เวลาฝนตกช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนแล้ว อย่างนี้ฝนตกแล้วปัดให้เองอัตโนมัตินะครับ ด้านขวาเหมือนที่เกริ่นไว้ตอนแรก มืดแล้วไฟหน้าจะเปิดให้เองอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ ออปชั่นค่อนข้างครบครันในราคา 599,000 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นไฮไลท์ที่เพิ่มเติมมาสำหรับปีนี้นะครับ ดีไซน์ใหม่จะมีเบรกเองฉุกเฉินอัตโนมัติให้ทุกรุ่น Smart City Brake Support นะครับ ในขณะที่เราขับความเร็วต่ำครับ ถ้ามีรถตัดหน้าหรือคันข้างหน้าเราเบรกฉุกเฉิน เราเผลอเลอหรือเขาคำนวณแล้วว่าเราเบรกไม่ทัน รถจะเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติให้เราเองนะครับ แค่รุ่นเริ่มต้นนะ ย้ำว่านี่คือรถราคา 599,000 บาท ได้ออปชั่น ดีไซน์ วัสดุภายในหรูๆ แบบนี้ไปเลยนะครับ ตัวเบรกอัตโนมัติด้านหน้าเมื่อกี้ที่แจ้งเขาจะมีกล้องอยู่ด้านนี้ไว้อ่านวัตถุข้างนอกนะครับ เขาสามารถ safety เราได้ในกรณีฉุกเฉินนะครับ ก็เป็น ระบบความปลอดภัยที่ Mazda ให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลย ส่วนเรื่องระบบช่วยการทรงตัวอะไรต่างๆ ABS EBD กระจายแรงเบรก traction control อะไรต่างๆ ไม่อาจจะไม่ต้องพูดถึง เพราะว่ารถสมัยนี้มีให้ทุกรุ่นอยู่แล้ว นะครับ แต่ระบบที่ยี่ห้ออื่นไม่มีคือ Mazda มีระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัว GVC นะครับ มีมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นตัวเล็กตัวนี้เลย เมื่อกี้เราดูคนขับเรือนไมล์จอแอร์อะไรต่างๆ ไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ของ Mazda นะครับ เป็นเกียร์ Skyactiv นะครับ PRND แล้วก็มีโหมด manual ลูกค้าสามารถ change เกียร์บวกลบเอง นะครับ ได้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยแล้วก็มีโหมดสปอร์ตมาให้อีกนะครับ โหมดธรรมดาและโหมดสปอร์ต นะครับเผื่อขึ้นเขาลงเขาหรือบางทีเราอยาก ขับขี่แบบสปอร์ตบ้าง สามารถเปิดปิดได้ตลอดเวลา แล้วก็ตัว Center Commander ตัวนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับ ปุ่ม multifunction ด้านนี้ที่พวงมาลัยนะครับ อันนี้จะสำหรับคนขับหรือคนนั่งเพื่อนร่วมเดินทางก็ได้ เขาสามารถ control เสียงเนี้ย เปิดเสียงเงียบเสียง แล้วก็เป็น shortcut ต่างๆ Navigator Entertainment อะไรต่างๆ ตัวนี้ มาให้เลยตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมือจับประตู ตัวล็อกประตู ตัวล็อกประตูตัวนี้รุ่นเริ่มต้น Mazda ให้ Speed Auto Door Lock มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น และสามารถ ตั้งฟังก์ชันการทำงานจากจอกลางตัวนี้ได้เองด้วยนะครับ ว่าให้เขาล็อกหรือปลดล็อกยังไง อันนี้ก็จะเป็น จุกปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาพับไฟฟ้าแล้วนะครับ เหมือนที่แจ้งตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับ ว่าเป็นปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้เลย ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับ ย้ำว่ารุ่นเริ่มต้น อันนี้ปุ่มเปิดล็อกปิดล็อก แต่มันก็มีล็อกอัตโนมัติให้อยู่แล้ว กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะครับ เป็นออโต้ขึ้นลงบานคนขับ อันนี้ลองซูมให้ดูเรื่องวัสดุเบาะหนังของ Mazda ที่เขาให้มานะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังค่อนข้างเรียบเลย ไม่มีลายอะไรนะครับ อันนี้ก็ภายในห้องโดยสารตอนหลัง ตอนหน้า ในรถราคา 599,000 บาท คุ้มหรือไม่ลองดูจากในรูปจากในคลิปได้นะครับ แค่รุ่นเริ่มต้นตัวนี้ อันนี้จะเป็นเกล็ดเล็กๆ น้อยๆนะครับ เป็นที่บังแดดหน้า ซึ่งมีกระจกแต่งหน้ามาให้ทางด้านคนขับ และคนนั่งนะครับ บางรุ่นจะไม่มีหรือจะมีแค่ด้านคนนั่งคนขับ จะไม่มีแต่ของ Mazda 2 รุ่นเริ่มต้น มีมาให้ทั้งคู่นะครับ เมื่อกี้ไอ้ลืมแจ้งตัวคอนโซลหน้าสีดำตัวนี้นะครับ ที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปก็คือตัวนี้เหมือนเช่นกัน เขาจะผูกกับสีรถภายนอกที่เราเลือกด้วยนะครับ อยากรู้ว่ารถสีอะไรได้คอนโซลแบบไหนลองทักเข้ามาสอบถามกันทางไลน์ไอก่อนได้นะครับ รวมไปถึงแผงข้างเข่าตัวนี้เช่นกันนะครับ จะเป็นสีเดียวกับ คอนโซลหน้านะครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้ที่เราเห็นอยู่หน้าตาอยู่ใน Mazda 2 แบบนี้ครับ มันเป็นเครื่อง 1,300 ซีซีนะครับ 93 แรงม้า ตัวนี้จะเป็น 4 สูบนะครับ 1 2 3 4 นะครับ ให้กำลังดีกว่าเครื่อง 1,200 ซีซีอยู่แล้ว เพราะตัวนี้เป็น 1,300 ซีซีนะครับ แล้วก็ได้ 4 สูบด้วยนะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันที่ Mazda เขาเคลมไว้สำหรับเครื่อง 1,300 ที่อยู่ในบอดี้รถ Mazda 2 แบบนี้ Mazda เขาบอกว่าได้ 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ในรถราคา 599,000 บาท อันนี้ก็จะเป็นพาชม Mazda 2 ตัว C นะครับ เป็นรีวิวโดยคร่าวๆว่ามันหน้าตาเป็นยังไง มีออปชันอะไรบ้างได้ เครื่องยังไงประหยัดน้ำมันเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนลองคอมเมนต์ไอซ์ข้างล่างมาก่อนได้เลยนะครับ หรือว่าสนใจอยากเข้ามาดูรถตัวจริงลองขับได้เลยไอซ์อยู่ที่ มาสด้า พระนครสาขาเกษตร-นวมินทร์นะครับ ใครอยากให้ไอซ์ทำคลิปรุ่นไหนนะครับ ลองกดติดตามกันไว้ก่อน หรือแล้วก็คอมเมนต์กันมาไว้ได้เลยนะครับไอซ์ก็ถ้ามีโอกาสเจอรถที่ตามคำขอก็จะทำคลิปให้ดูตัวจริงๆ ฝากไว้ใน YouTube สำหรับวันนี้เดี๋ยวไอซ์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ